สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ สโตลาชิกประเดิมพรีเมียร์ลีกสุดพิเศษ แม้เลสเตอร์พ่ายหงส์แดงคาแอนฟิลด์ เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยจิ้งจอกสยามเสียไปถึง 7 ประตูจาก 2 นัดก่อนหน้านี้ ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก แม้จอร์แดนอายิวจะพังประตูขึ้นนำให้เลสเตอร์ตั้งแต่ต้นเกม และสร้างความหวังในการพลิกล็อก แต่สุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งของเจ้าถิ่นไม่ไหว และพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 ทำให้เลสเตอร์ซิตี้หล่นไปอยู่ในโซนตกชั้น โดยเกมนี้รุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังจากที่แดนนี่วอร์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มที่ผิดพลาดในเกมพ่ายแพ้ให้กับวูฟแฮมตัน ประกอบกับแมตต์เฮอร์แมนเซนผู้รักษาประตูมือหนึ่งยังคงได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ยาคุบสโตลาชิกนายทวารดาวรุ่งวัย 23 ปี ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรก โดยสโตลาชิกเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ และมีโอกาสลงเล่นให้กับทีม U21 ปีเพียงนัดเดียวก่อนหน้านี้ แม้จะต้องลงเล่นในเกมใหญ่ที่แอนฟิลด์และเสียไปถึง 3 ประตู แต่เจ้าตัวยังคงแสดงความมุ่งมั่นผ่านโซเชียลมีเดีย โดยโพสต์ข้อความว่า มันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการ แต่เป็นความรู้สึกพิเศษที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก ความฝันเป็นจริงแล้ว ไปสู่เป้าหมายต่อไป ด้านฟานนิสเตลรอยก็ออกมาชื่นชมผลงานของสโตลาชิกว่า วันนี้เขาทำได้ดีมาก เขาคงทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว การเซฟของเขาเป็นสิ่งแรกที่คุณต้องมองดู แต่ผมก็มองดูความนิ่งในบางช่วงเวลาด้วย เขาเป็นผู้รักษาประตูที่อายุน้อยและมีพรสวรรค์ เขาต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานเนื่องจากอาการบาดเจ็บ และได้ลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีเพียงแค่ครั้งเดียว และในวันนี้เขาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่แอนฟิลด์ หากคุณสามารถทำผลงานได้แบบนั้น ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเขา อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ก็คือเกมรับ โดยพวกเขาเสียประตูมากที่สุดในลีกถึง 40 ประตู เท่ากับวูฟแฮมตัน ซึ่งเป็นโจทย์สำคัญที่ฟานนิสเตลรอยต้องเร่งแก้ไข โดยเกมต่อไปเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งจะเป็นบททดสอบที่หนักหนาสาหัสอีกครั้ง ไปต่อกันที่ เลสเตอร์หวังดับซ่าเรือใบที่กำลังร่อแร่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าที่ฟอร์มตกอย่างหนักในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคมนี้ ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย โดยจะถ่ายทอดสดทาง Sky Sport พรีเมียร์ลีกทางด้านสถานการณ์ของทั้งสองทีมนั้นแมนซิตี้กำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนับตั้งแต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีม พวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจาก 13 เกมหลังสุดในทุกรายการ และล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ในวันบ็อกซิ่งเดย์ทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลถึง 14 คะแนน ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 3-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้พวกเขาหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้น ปัญหาใหญ่ของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ก็คือฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งที่ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างร้อนแรง แต่ช่วงหลังกลับฟอร์มฝืด โดยในเกมกับเอเวอร์ตันฮาแลนด์พลาดจุดโทษ และมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงครั้งเดียวตลอดทั้งเกม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ไม่ว่าจะเป็นรูเบน ดิอาร์แจ็ค กรีลิช จอห์น สโตน คายวอลเกอร์ เอเดสัน และมาเตอุส นูเนส ซึ่งทำให้กวาร์ดิโอลามีตัวเลือกในการจัดทัพแบบจำกัด ด้านเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอย หวังที่จะใช้ความได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้าน รวมถึงสถานการณ์ที่กดดันของแมนซิตี้เพื่อเก็บแต้มสำคัญในเกมนี้ ข่าวดีสำหรับเลสเตอร์ก็คือเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่ง น่าจะฟิตกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง หลังจากที่พลาดไปในเกมกับลิเวอร์พูลเนื่องจากอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามพวกเขาจะไม่มีจอร์แดนอายิวที่ติดโทษแบนหลังจากสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ และคาดการณ์ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมที่น่าจะมีรายชื่อดังนี้ ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นักเตะประกอบไปด้วยยาคูบ สโตลาชิก เจมส์ จัสติน คอนเนอร์ กัวดี จานิก เวสเตอร์การ์ด วิกเตอร์ คริสเตียนเซน แฮร์รี่ วิง บูบาการี ซูมาเร่ ฟาคุนโด บูอาโนเต บิลา เอคานุส สเตฟี่ มาวิดิดี และเจมี่ วาร์ดี ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ประกอบไปด้วย สเตเฟน ออเตกา ริโก้ รูอิส มานูเอล อาคันจิ จัสโก กวาดิโอน นาธาน อาเก้ เบร์นาโด ซิลวา มาเตโอ โควาซิส ซาวินโย ฟิล โฟเดน เจเรมี่ โดกู และเออร์ริง บาวฮาแลนด์ โดยเกมนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับทั้งสองทีม เลสเตอร์ต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้น ขณะที่แมนซิตี้ต้องการ 3 แต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา และลดช่องว่างกับทีมนำ โดยสถิติ 5 นัดหลังของทั้งสองทีมมีดังต่อไปนี้ ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-1 เปิดบ้านเสมอกับไบรตัน 2-2 บุกไปเยือนแพ้ให้กับนิวคาสเซิล 4-0 เล่นในบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตัน 3-0 และล่าสุดบุกไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้ไป 3-1 ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 นัดหลังสุดมีดังนี้ บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอ 2-2 บุกไปเยือนยูเวนตุสแพ้ 2-0 เล่นในบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 บุกไปเยือนแพ้แอสตันวิลล่า 2-1 และนัดล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตันไป 1-1 ทางด้านสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด มีดังต่อไปนี้ วันที่ 7 สิงหาปี 2021 เลสเตอร์ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันที่ 11 กันยาปี 2021 แมนซิตี้บุกไปชนะเลสเตอร์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 26 ธันวาคม 2021 แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป 6-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 29 ตุลา ปี 2022 แมนซิตี้บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก และล่าสุดที่พบกัน 15 เมษายน 2023 แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก ไปปิดท้ายกันที่เลสเตอร์ซิตี้เล็งเสริมทัพครั้งใหญ่มกราคมนี้ หวังแก้ปัญหาเกมรับสุดรั่ว จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดศึกชิงตัวนักเตะใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยมีรายงานจากแหล่งข่าววงในเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมใน 2 ตำแหน่งหลักก็คือ กองหน้าและเซนเตอร์แบ็ก ก่อนหน้านี้ฟาน นิสเตลรอยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเลสเตอร์ซิตี้มีงบประมาณเพียงพอสำหรับการเสริมทัพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งกองหลังตัวกลาง ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ โดยคอนเนอร์โคดี้และยานิสเฟสเตอร์การ์ดยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างที่คาดหวัง ในขณะที่วิกเตอร์คริสเตียนเซนและเจมส์จัสตินก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเช่นกัน จากสถิติที่เลสเตอร์ซิตี้เสียประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกทำให้จิ้งจอกสยาม ต้องตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ด้วยการมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับเกมหนักที่รออยู่ข้างหน้า นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผน และการยืมตัวนักเตะบางราย โดยหวังที่จะรั้งตัวฟากุนโด บานาโนเต้เอาไว้กับทีมต่อไป แม้ว่าไบรตันต้นสังกัดเดิมต้องการตัวกลับไปเช่นกัน ขณะเดียวกันออสซอนเอดัวก็มีแนวโน้มสูงที่จะถูกส่งตัวกลับไปยังคริสตัลพาเลซหลังไม่สามารถแจ้งเกิดในถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมได้ อย่างไรก็ตามก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าตัวนักเตะเป้าหมายมาร่วมทีมได้หรือไม่ และการเสริมทัพในครั้งนี้จะช่วยยกระดับผลงานของทีมให้ดีขึ้นไม่มากน้อยเพียงใด ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังก็ต้องติดตามกันต่อไป